รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลหรือว่าบัลลงดอร์นะครับก็เตรียมที่จะประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับแต่ตอนนี้ก็ได้มีชื่อหลุดมาแล้วล่ะจากอาร์สสื่อของสเปนนะครับว่าวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยปีกชาวบราซิลของเรอัลมาดริดเนี่ยจะเป็นคนคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไป ซึ่งในส่วนนี้ก็ได้รับเสียงวิจารณ์ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าหลายคนก็น่าจะมีคนในใจอยู่แล้วแหละ ซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโรดรีนะครับมิดฟิลด์ตัวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าในถ้วยอื่นเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จอะไร แต่ว่าเขาเป็นดีกรีแชมป์ยูโร 2024 พ่วงกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมไปอีกด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับผมเองก็แปลกใจเหมือนกันว่าวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยได้รางวัลไปได้ยังไงนะครับ เพราะว่าถ้ามองไปที่นักเตะเรอัลมาดริดคนอื่นเนี่ยจริงอยู่ที่วินิซิอุสเนี่ยมีตำแหน่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในมือ แถมว่ายังยิงประตูในรอบสำคัญสำคัญอีกเยอะนะครับ แต่ผมมองว่าถ้ามองไปที่ขุมกำลังเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีอีกหลายคนที่คู่ควรกับรางวัลนี้นะครับเมื่อเทียบกับเขาไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมเองก็เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของจูดนะยิงประตูสำคัญสำคัญค่อนข้างเยอะแล้วก็แจ้งเกิดได้เต็มตัวนะครับยิงประตูเนี่ยจำนวนพอๆกองหน้าเลย หรืออีกหนึ่งคนเนี่ยอย่างดานี่กาบาคาวเนี่ยก็เป็นอีกรายที่น่าสนใจนะเป็นแชมป์ UCL ด้วยเป็นแชมป์ยูโรด้วย ก็ถือว่าเป็น 2 ถ้วยใหญ่ประจำปี แล้วก็น่าจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการจะคัดเลือกรางวัลบัลลงดอร์ครั้งนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับผมว่าในท้ายที่สุดเนี่ยก็กาบาคาวน่าจะเป็นหนึ่งชื่อแรกที่อาจจะถูกปัดตกไป เพราะว่ากาบาคาวเคสจะคล้ายๆกับจอร์จินโญ่ในปี 2021 พาเชลซีคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกก็จริง พาทางด้านอิตาลีคว้าแชมป์ยูโรก็จริง แต่ว่าในส่วนของการมีส่วนร่วมกับการแข่งขันในแต่ละแมตช์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็โดดเด่นเท่าตำแหน่งอื่นนะครับ ส่วนในรายของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเอาจริงๆก็น่าสงสัยนะ เพราะว่าอันดับของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็ควรจะอยู่สูงกว่าวินิซิอุสไหม เพราะว่าคว้าแชมป์ UCL ด้วยกันประตูกับแอสซิสต์เนี่ยทำไปพอๆกันเลยนะครับ รวมถึงถ้ามองในผลงานระดับทีมชาติเนี่ยจูดเบลลิงแฮมพาทีมชาติอังกฤษเข้ารอบชิงชนะเลิศยูโรเลยนะครับ ขณะที่วินิซิอุสจูเนียร์ผลงานระดับทีมชาติกับทีมชาติบราซิลเนี่ยจบเพียงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในโคปาอเมริกา 2024 เท่านั้นครับ ก็ถือว่าดีกรีเนี่ยลดหลั่นจากเบลลิงแฮมมาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนทางด้านโรดรีเนี่ยก็ที่หลายคนมองว่าควรจะเหมาะสมกับตำแหน่งรางวัลนี้ครับก็คือเรื่องของผลงานในยูโรที่โอ้โหโดดเด่นจริงๆกับทีมชาติสเปนครับ ส่วนผลงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แน่นอนว่าโรดรีเป็นกำลังสำคัญมาตลอด และในฤดูกาลล่าสุดก็เป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ฟอร์มเขาพีคที่สุด แต่ว่าที่น่าเสียดายเนี่ยก็เขาเป็นตำแหน่งกองกลางครับแล้วยังเป็นกองกลางตัวรับอีก ซึ่งผลงานมันก็ไม่ได้เป็นที่ประจักษ์ขนาดนั้น แล้วอย่างที่เรารู้กันดีครับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ยเป็นอาศัยการโหวตจากนักข่าวหลาย ๆ คนมาโหวตให้รางวัลกันนะครับ ซึ่งการโหวตเนี่ยขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นการใช้ความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคน ซึ่งมันจะมาจากทั้งความรู้สึกมาจากทั้งอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งขึ้นชื่อว่าการโหวตนะครับก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวของนักข่าวแต่ละท่านนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็แน่นอนว่ามันจะมีทั้งตรงใจแล้วก็ไม่ตรงใจท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านแน่นอน แล้วก็เช่นเดียวกับผมด้วยที่รู้สึกว่าโรดรีเนี่ยควรจะเป็นคนที่ได้รางวัลในบัลลงดอร์ปีนี้ไปครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ